ภูล้อมข้าวแห่งนี้ ถือมาตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย แต่เพิ่นมาพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นมาทำเขื่อนทำอะไรสร้างแต่เรายัง เป็นเด็กเป็นอะไรสมัยนั้น เพิ่นว่า ภูเขาลูกนี้ทั้งน้ำ ทดเขื่อนขึ้นแล้วเพิ่นว่าสมควรที่จะเฮ็ดพระตำหนักภูพาน เออตำหนักอยู่ในเมืองสกลนคร เออแถวบริเวณเขตนี้ จะได้มารวมกันที่นี่เพิ่นว่าซั่นเพิ่นเลยเอาดินเอาดินนี่ไป พิสูจน์ไปสำรวจไปดูผู้เพิ่นอืม ใจเป็นบุญเป็นกุศลบ่ประมาทแหละเพิ่นว่านั่นแหละแล้วก็เลยเพิ่นว่าที่นี่เป็นของสูง อืมหลวงปู่วีเป็นผู้พูดให้ปู่ฟัง มันเป็นของสูงเป็นของพระเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยย้ายไปอยู่ในในทางโค้ง มันเป็นพระตำหนักอยู่ผุนทางโค้งปิ้งงู ขึ้นเขา ตอนนี้ว่าให้พระอยู่พระก็อยู่มาเรื่อยๆนี่จังว่า พ่อออกไม่ออกมาเล่าให้ฟังว่าปู่มาอยู่ใหม่ๆมากราบมามาแต่บ้าน โคกปากนาวอยู่ฝั่งอูนทั้งนั้นเลยแต่ก่อนมันก็ไม่มีน้ำก็เดินหากัน เออมาเล่าให้ฟัง ว่าหลวงตาหลวงปู่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า ยุคนี้สมัยนี้มันยังอยู่อยู่นานไม่ได้ดอกผู้ลูกนี่ แต่ภาวนาก็ดีอากาศก็ดี เออหลบภัยหลบหยังสัตถาวาสิ่งก็เออ ไม่รบกวนเพราะว่ามันพอหลีกหลบกันได้เสือสร้างเสือสร้างบางสนีอะไรก็ดีแนวมันดุมันไล่เออมันมันแต่แต่ภาวนาก็สดชื่นเบิกบานทุกอย่างแต่ว่าขาด ปัจจัยตัวน้ำนี่มันอยู่อยู่ไม่ได้ฝนตกมามันก็ไหลหนีหมดพุ่นว่าเพราะว่าภูเขาลูกนี่มันภูเขาใต้ดินก็คือขี้หินนั่นแหละใต้ดินเป็นหินพลานหินไปหมด ถ้าไม่มี เครื่องเจาะเครื่องอะไรลงไปมันก็ ไม่มีน้ำขึ้นมาให้กินให้ใช้มันก็อยู่ไม่ได้ ต่อไปทางหน้าจะมีผู้มาโปรดผู้เจ้าอยู่ดอกว่าซั่นเพิ่นว่าหลวงปู่เพิ่นว่าเออไฟมาก็น้ำมาบัดนี้ ปู่ก็มาอยู่กับไฟก็ตามมาไฟก็เออโซล่าเซลล์นี่แหละเขาแต่งมามันเออมาเขาก็ซื้อมาให้เลย มาแล้วก็มาตั้งใส่มันก็ ไหลขึ้นเพราะว่าเขาเจาะบาดาลให้ เจาะน้ำใต้ดินให้เพราะว่ามันแข็งก็เออผู้ สลาดเขาก็มี ความเคารพนบน้อมกราบไหว้บูชาเออสถานที่นี่ มีน้ำพระก็จะอยู่ได้ พระเจ้าเจาะลงไปก็ให้ไปถือบ่อน้ำถืออะไร ก็ได้ตามที่เขา ต้องการเขาก็จ่ายเงินตามที่เขาทำได้ บางคน เคยเจาะหลายหลายเม็ดสามร้อยเมตรอะไรก็ว่าไปแต่มาเจาะมันไม่ได้เพราะว่าบ่เห็นเขากราบเขาไหว้บ่เห็นเขาเคารพนบน้อมอะไรอยากได้แต่เงิน ถ้าได้เงินแล้วห้าหมื่นก็จ่ายให้เลย ได้น้ำอยากได้เงินเราก็ให้เลยเพราะว่าขอให้เราได้ใส่น้ำบางคนเขามา นอบน้อมเคารพเขาก็มาเจาะมันก็ได้ ว่าได้บ่อน้ำแล้วก็ เดี๋ยวไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ใส่ ไหลขึ้นมาก็ยังอยู่ได้ประวัติของภูล้อมเออมาตั้งแต่ ยุคใดสมัยใดมาภาวนา ครูบาอาจารย์บางองค์เพิ่นก็ว่าเป็นเจดีย์เก่า แล้วมาอยู่ก็เห็นศาลาน้อยเก่าเสาเก่า เออ ผู้หนึ่งว่าเสาตั้งแต่หลวงปู่มั่นก็มี ตั้งแต่ปางพุ่นแหละเพิ่นก็เล่าไปตั้งแต่หลวงปู่สอนหลวงปู่คงมา หลวงปู่ทุกพระองค์นั่นแหละอยู่ในบริเวณแถวนี้ มันห่างจากบ้านหนองผือก็ไม่ไกล นี่เพิ่นก็วิเวกหาที่บำเพ็ญกุศลเพราะว่ารุ่นนั่น อืมมันไม่มีบ้านมีเมืองอะไรมากมายก่ายกองทำมาหากินสมบุกสมบานมาก อืมสมบุกสมบานปู่ย่าตายายเออยามหนาวก็อืมตากน้ำอืมอาบน้ำหดสวนสมบุกสมบานหน้าหนาวก็ไม่ได้พักได้อยู่เพราะว่าหนาวก็เป็นยาอืมวันนี้หน้าร้อนผัดเกือกอืมทางให้เกือกสวนอะไรปลูก อืมผลหมากรากไม้ ดังไฟอืมผ้าไส้ผ้านุ่งผ้าห่มก็มีผืนเดียวเท่านั้นพอได้นุ่ง เออกระดาษผ้าติดหลัง อืมไปขุดจอกขุดเสียมก็ผู้มีเงินมีทองก็ไม่ได้ใส่เลยอืมคดเคี้ยวกันไปตามธรรมชาติอันนี้ นี่จะเป็นบ้านเป็นเมืองมาเพิ่นสมบุกสมบานมาให้แล้ว อืมจังว่าปู่มาอยู่ เออน้ำไหล <coughs> ไฟมากับน้ำมากับได้อยู่มาถึงได้สร้างองค์พระธาตุเจดีย์นี้ขึ้น เออว่าอาจารย์เพิ่นว่าเออสร้างองค์พระธาตุเจดีย์ต่อยอดของเก่า อืมเพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้กราบไหว้ อืมเพิ่นว่าธาตุพระนมเท่าไหร่ตั้งแต่พศแปดผมดูจนถึงสองพัน อืมตัวนี้มันสิมากกว่านั้นมันเป็นพื้นฐานของเก่าอืมดูแล้วมาขี้หินแล้วนี่ดูจังหนึ่งคือเป็นรูปเรือเพิ่นว่ารูปเรือเหมือนเรือทิพย์เรือทองครูบาอาจารย์นักปราชญ์เพิ่นว่าพวกเราถ้าภาวนาตามศาสนามีความสงบร่มเย็น พ้นทุกข์พ้นภัยเลย ได้มรรคผลนิพพานตามเพิ่นว่า หนีจากกรรมอันนี้ เรือทิพย์เรือทอง เออเรือแก้วเพิ่นว่าสำเภาแก้ว สำเภาทองมารับเอาอยู่ที่ ท่าน้ำแม่น้ำใหญ่ พญามารตามไปไม่ได้บัด เวรกรรมเข้าไม่ถึงกิเลสไม่มีเข้าไปแล้วเพิ่นสะสางกิเลสออกเพิ่นจึงให้เข้าไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นพูด สืบทอดต่อกันมาเราก็ปวดจากภาวนาแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมันสิหนักเบาเท่าไรก็ทุ่มเทใส่เกิดมาแล้วอย่างโน้นอย่างนี้ก็ผ่านไปผ่านไปแต่ไม่ให้มันติด เอาพุทโธมาเป็นที่พึ่งทุกลมหายใจมีความสุขไปทุกเมื่อทุกเวลาผู้นั้นสละผู้นั้นถ้าเห็นพุทโธแล้วผู้นั้นจะไม่ได้เกิด รุ่นกรรมฐานภาวนาแต่ก่อน เดินสามวันสี่วันจึงมีบ้านหนึ่งเมืองหนึ่งอดข้าวอดน้ำไปหาพุทโธไปนึกพุทโธไปเย็นขึ้นเย็นขึ้น เนี่ยบำเพ็ญภาวนาหลุดพ้นกันไปหมดเพิ่นจึงมาสอนพวกเราสมัยยุคปัจจุบันนี้แต่ว่ากิเลสมันเจริญมากธรรมก็จะเกิดขึ้นยากเพราะว่ากิเลสมันเจริญไปไปตามกิเลสแล้วมันปิดทางนิพพานเลย ถ้าธรรมเจริญก็คือข้าเจ้าหลั่งไหลมา มานั่งภาวนามาอดมาทนหนีจากหนีจากที่เรา ที่เราอยู่ที่อาศัยเราอยู่ไปแล้ว ตอนตายเขาก็หามหนีไปเผาไปฝัง วันนี้เราหนีไปก่อนไปภาวนาเราเชื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเสด็จออกจากหอปราสาทราชวัง เข้าป่าไปบำเพ็ญกุศลสงบร่มเย็นแล้วเพิ่นจะมาประกาศศาสนาก็มีเจ้าภคีทางห้าพระยาโกณฑัญญะ เป็นผู้ ยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบานตามโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ได้สืบทอดต่อกันมาเพราะว่าเชื่อปุ๊บ ปฏิบัติปั๊บก็รักษาเออไม่ยึดไม่ถืออะไรเออเชื่อพระพุทธเจ้าวางทิฏฐิมานะทิ้งลงเออนั่งดินนอนทรายไปเข้าป่า ตามเพิ่นไปแล้วก็บรรลุธรรมบรรลุธรรมเพิ่นก็รู้กันหมดเลยเออพระพุทธเจ้าก็รู้ว่าองค์นี้สำเร็จแล้ว องค์ต่อไปถ้าทำได้ก็เออสอน กันต่อไป เออให้พระยาโกณฑัญญะสอนเพื่อนฝูงต่อไป ก็จบกันหมดทุกคนเลยเจ้าคีทั้งห้าก็เผยแผ่ศาสนาทั่วโลกธาตุจังว่าคนว่าเออเราไปต่างประเทศก็ไปเห็นพระเจ้าถือศาสนาอย่างโน้นอย่างนี้เออมันมีหลายแบบ หลายอย่างแต่ว่าศาสนาจริงๆนี่ ไม่มีอะไรในหัวใจนี่มีแต่ความสุขความเจริญปฏิบัติได้แล้วอยู่สบายนอนสบายนั่งสบายเออเพิ่นว่าอืมเกิดมาสามสิบปีสี่สิบปีไปถึงเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเป็นมือเดียวกันอยู่ถ้าดับกิเลสตัวนั้นออกไปแล้วมันไม่มีวันจะนับเอาอะไรมาเป็นเป็นที่ให้มันหนักจิตหนักใจเราไปตามสิ้นลมหายใจเท่านั้นเลยเออตายไปแล้วก็หนีจากกรรมจากเวรอันนี้ไปถ้าใครทำได้คือคนสอนนั่นแหละใครสอนพระพุทธเจ้าพ่อแม่หลวงตาบัวหลวงปู่มั่น สอนลูกสอนหลานให้นั่งสมาธิภาวนาให้ ปล่อยให้วางไปตามตามที่เราเห็นนี่แหละอยู่ตามป่าตามเขาไปฉันอดทนอาหารวันเว้นวันฉันฉันมื้อเดียว วันต่อไปก็ อด ฉันมื้อเดียวกันนิดๆหน่อยๆเพราะว่าอาหารเป็นเสื้อเกิดของมนุษย์เราทุกทุกอย่างเลยถ้ามาเกิด ตีงงแงบๆดินนี่แหละธาตุดินธาตุน้ำนี่แหละมันเป็นตัวของพวกเราเออเกิดเป็นใบไม้มากเอามาให้ผักเอามาเกิดเป็นสัตว์โน่นสัตว์นี่ก็ไล่ฆ่ากันกินอยู่อย่างนี้เลย เรามาฟังเทศฟังธรรมแล้วคนให้หยุด หยุดแล้วก็อดทน อดทนแล้วก็หากินของทิพย์ของบริสุทธิ์ สารไปตามที่เราได้มานั่นแหละเออญาติโยมก็ รับประทานอาหารตามศาสนาตามพระก็เชื่อไม่จะเกิดไม่จะตายต่อไปอีกนี่แหละเป็นอย่างนี้มาจึงว่าเพิ่นก็มาเออ ให้สามสิบหกไร่ เออทางป่าไม้เพิ่นมาเห็นสมควรรักษาป่าร่วมกัน ก็ว่ากันไปญาติโยมเขาก็เกรงใจต่อกันไปก็ว่าเป็นของ ส่วนรวมเพิ่นให้พระรักษาอย่าไปต้อง อย่าไปใกล้เป็นเขตอภัยทานเราถือเคารพชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพิ่นห้ามตรงใดเราก็แพงไว้ตรงนั้น พอได้อาศัยอยู่กันไปอยู่กันกินกันอยาก พากัน <coughs> ร่มเย็นเป็นสุขวันนี้มีคนมามากมายก่ายกองเต็มไปหมด คนเฒ่าคนแก่เป็นงานเทศกาลเข้าพรรษามา <coughs> ทำวัดขอขมาคารวะกัน อโหสิกรรมอดีตปัจจุบันมาถึงอนาคตข้างหน้าให้จิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสดวงตาเห็นธรรมพนว่าวันต่อไปเราก็จะได้มีความสุขความเจริญต่อกันและกัน สุขกายสบายใจเด้อผู้ล่องข้าวนี่เออเป็นมา ที่ ร่มเย็นเป็นสุขที่สวยงามที่สุดก็คือใจผู้มีความสุขถ้ามานี่แหละเอออยู่ใช้กับสบายไปหมดมันก็เพิ่มกับธรรมชาติ ลมพัดมาก็เย็นนี่คุณหมออุดม คุณแม่นุชเออคุณเออไปรับคุณหมอมารับเอารถเข็นไปรับเอาเราขึ้นมาบอกวันนี้ก็ได้บุญแล้วล่ะเด้อพากันสุขกายสบายใจตั้งแต่ <coughs> เวลานาทีนี้ต่อไปเออเจ้าของ ภาพต่อไปวันกฐินนี่สำคัญนี่เลยได้ยอดฉัตรทองคำที่ว่ามาสร้างนี่มันทำลงทุนน้อยๆนี่แต่ว่ากล่าวไปอืมโอ้ มันคือแพงมันจะมีเงินให้เทวดาก็ สาธุออกมาเลยเสียงแตกปังขึ้นมานั่นแหละเออแต่ปู่ย่าตายายเราเออฟ้าห้องสดชื่นเบิกบานเออฟ้าก็คือไฟกระแสไฟมันแตกเอาน้ำเอาฝนออกมาเออมันบ่ไปถือหัวคนดอกคนว่าเออเพราะว่าเขาบ่ได้ สร้างกรรมสร้างเวรทางนั้นถ้าสร้างกรรมทางเวรทางนั้นก็สาบานกันเออให้ตกกกไม้ตายหงตายหาเขาว่ากันไปถ้าผ่าควายชนมันก็เป็นไปที่เราเห็นเลยแต่ว่าคนว่าบ่ให้สาปให้แจงบ่ให้รับกรรมรับเวรมาเกิดเป็นมนุษย์วันนี้โชคดีในบุญในกุศล พากันสดชื่นเบิกบานสุขกายสบายใจบุญบารมีของบิดามารดามาพบธรรมพระพุทธเจ้าเออพวกเราได้ยินได้ฟังได้กราบได้ไหว้ได้กินได้ทานบารมีเกิดขึ้น สู่ดวงใจแล้วก็ขอให้นอบน้อมเคารพกราบไหว้บูชาสวดมนต์ไหว้พระ ไปตามที่เราว่าได้นั่นแหละเฮียนเอาได้แล้ว ศักดิ์สิทธิ์เขตขังอยู่ในใจของพวกเราเออค่ำมา เศร้ามานั่งสมาธิภาวนาเดินทางไปหาอยู่หากิน ตามหน้าที่ของมนุษย์เราที่ สืบมาแต่ปู่ย่าตายาย ถ้าไม่กินอะไร มาเป็นพระผู้คนฉลาดคือคนว่าไปกินของใครคือหลวงปู่เสรีเอออดทนสามเดือนสิบห้าวันครั้งแรกอยู่กับปู่ ต่อมายี่สิบวันวันนี้ต่อมาอีกเอาสามเดือนเหรอ สามเดือนกินยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลศิริราช ตอนนั้นออกมาปู่เห็นโอ้เอาปานนี่เลย เออพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันวันนี้กิเลสมันก็อยู่ไม่ได้แล้ววันมันก็ตายหมดเออเราก็ไม่ได้เอาถึงขั้นนั้นแต่เราเชื่อพระพุทธเจ้าเบิ่งลมหายใจแล้วก็อดวันเว้นวันสันแค่นั้นเลยวันเว้นวันวันสันก็เอาสามคำเท่านั้นพุทโธธัมโมสังโฆ นิดเดียวเป็นอย่างจึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่า อาหารนี่วิกาลโภชนานี่ ตัว พระพุทธเจ้าเมตตาว่าตัวนี้ เป็นหลักของใจที่จะออกจาก มรณรกหมกไหมออกจาก เวรกรรมในสามแดนโลกธาตุอันนี้อดทนเถอะอด ลองดู มันก็อดแต่ทีแรกนั่นแหละฝืนไปฝืนไปวันที่สองที่สามไปก็สดชื่นเบิกบานไปถ้าไปถึงเดือนหนึ่งแล้ววันนี้ อะไรเกิดขึ้นมีแต่ความสุขไม่ได้อยากอะไรทางสิ้นมันเป็นเลย เดินทำหน้าที่บำเพ็ญกุศลบางทีนั่งอยู่มันก็เบาขึ้นสุขขึ้นไม่มีที่เปรียบประมาณ แต่ว่าปู่มาเกิดเอาบุญเอากุศลได้สี่สิบสองปีผ่านมาในพรรษาของพระ ตั้งแต่ ครั้งแรกคนแหละได้ไปกราบเรียนพ่อแม่องค์หลวงตามหาบัว หลวงปู่เสรีว่าให้ให้หาทางเข้าป่าให้สามเณรเนนเออเนนก็โอ้ยขอให้เดินจงกรมเก่ง หา มรรคตรงไหนก็ต้องหาให้จนได้ เราก็ไปหาให้ ถ้าอย่างนั้นไม่ถึงที่สุดเราว่าเรามีความสุขแล้วเราเดินอยู่ตามธรรมชาติ ให้คนเห็นวางโน่นอย่างนี้เลย มันก็ดีอยู่แต่ว่ามันบ่ถึงที่สุดเพิ่นว่า ต้องเข้าป่าไม่ให้ใครเห็นมันก็ถูกต้องพ่อแม่หลวงตาเพิ่นจังว่าเออมหาวิทยาลัยป่าอืมมหาวิทยาลัยบ้านก็เกิดจากบ้านก่อนจะไปเข้าป่าอืมท่านบำเพ็ญกุศลตามพระพุทธเจ้า อะไรเกิดขึ้นจากอืมหัวใจพวกเราก็คือความสงบร่มเย็นเต็มร้อยเลยอันนี้ผู้เพิ่นได้เพิ่นมาประกาศให้พวกเราทำพวกเราก็ตามหลังไปอยู่อย่างนี้แหละพากันสดชื่นเบิกบานร่มเย็นเป็นสุขเออในปัจจุบันพวกเราเดี๋ยวนี้สดสดร้อนร้อนเรามีพ่อแม่หลวงปู่เสรี ที่เพิ่น ปากเข็ดปากขังกับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่เพ่งนี่แหละเออเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังทรงโตอยู่ใน พระธาตุพระขันธ์ของเพิ่นอาการสามสิบสองครบขันธ์อุดมสมบูรณ์อดทนขันติบารมีมีแต่ความสุขความเจริญท่านฉันแต่น้ำประมาณ ห้าปีหกปีหรอฉันแต่น้ำอันเดียวหั่น น้ำไปนี่น้ำปานะอาหาร อย่างอื่นไม่เอา แล้วมันได้แหละมีแต่ความสุข แต่น้ำก็ยังเข้าไปก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพิ่นว่า เปื่อยออกมามันพุออกมา ไปล้างแผลล้างบาดไปอยู่อย่างนั้น ก็อยู่ไปตามมันอยู่ได้แหละลูกหลานอุปถัมภ์ค้ำชูให้ เป็นร่มโพล่มไทรของพวกเราต่อไปเออท่านก็อายุ แปดสิบห้าแปดสิบหกแปดสิบเจ็ด เออหลวงปู่เพ็งเจ็ดสิบสามปี อืมมานี่เกิดมาเคยมีทุกข์มันมันลึกไปหมดมันไม่มีทุกข์แบบมันดับทุกข์ไปหมดแล้ว ดับทุกข์ตั้งแต่ไปบวชพรรษาที่แรกที่ว่า สบายใจกลับเรียนมันโอ้ยมันอัศจรรย์จริงๆเออเร่งเอาเข้าป่าเลยมันว่าอืมไปใช้ก็ไปได้หมดไม่เกิดไม่ตายอีกแล้ว อืมจะอะไรมาพูดกับเราเราก็เย็นประทับใจมาตลอด อืมเจ็ดวันนี่อืมมันจิตมันรวมลงอืมจักพ่อแม่อยู่ไสญาติพี่น้องอยู่ไส อืมนั่งเบิ้งท่านพ่อไม่ไม่ควรมาถามจังตอบได้ ยังพูดได้มันเป็นอย่างมันปิติอยู่อย่างนั้นมันมีความสุข อืมจนว่ามันมันถอมันสดชื่นขึ้นมาเลยจังมายออกมาจังเห็นทางพ่อทางแม่ขึ้นหาผู้มีพระคุณที่พามาเกิดและให้ได้บุญหลายๆตามข้าพเจ้า คุณแม่ก็เกิดปิติว่าอยากกินข้าวกินน้ำคุณพ่อก็ตามไปนิมนต์มาเยี่ยมนี่แหละเป็นบุญอันยิ่งใหญ่เลย กินไรก็เป็นทาสเป็นค่อยเป็นข้าอยู่นี่แหละ ถ้าไม่อยากกินอะไรก็มันจะไปนิพพานนั่นก็เป็นอย่างนั้นแหละเพื่อนให้วางหมด ข้าวหมากก็บ่เคี่ยวอะไรก็ไม่เอานั่งสมาธิภาวนามือขวาทับมือซ้ายแต่ละมื้อละวันอะไรเกิดขึ้นจากคุณแม่คุณพ่อความสงบร่มเย็นนั่งสมาธิ นี่แหละก็หลุดไปเลยคุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็จนจบวาระสุดท้ายนิมนต์พ่อแม่หลวงตามา เมตตาบำเพ็ญกุศล เผา ธาตุขันธ์ไปใครก็จะตายเหมือนกันนั่นแหละคุณว่าหลวงตาบัวไม่มีใครอยู่ข้ามฟ้าแปลว่าสร้างคุณงามความดีไว้แล้ว เต็มหัวใจแล้วมันจะตายเมื่อไรก็ไม่เป็นธรรมชาติของสังขารนี่แหละถูกต้องสมควรกับเวลา เป็นบุญเป็นกุศลกับ ศรัทธาญาติโยมยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะลโสยถามณิโสติลโสยถาสัพพีติโยวิวัสสันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภารังภวะตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต